วันพระนี้ก็ เป็นวันหยุดในยมโลก ทุกขุม เป็นวันหยุดการทำการ ทรมาน สัตว์นรกหรือผู้ที่ไปอยู่ในยมโลกนั้น เจ้าหน้าที่ก็ลำบากเหมือนกันนะอยู่ตรงนั้นมันถึงจะ เดือดร้อนน้อยกว่าผู้ที่ถูกทันทรมานแต่ก็ ลำบาก เพราะฉะนั้นไม่ค่อยมีใครอยากจะลงไปแต่ต้องลงไปตามวิบากกรรมของตัวเนี่ยไปทำหน้าที่ พอถึงวันพระใหญ่เนี่ย เดือนละครั้ง ก็จะปลอบใจ เจ้าอดทนหน่อยนะ อีกไม่นานเจ้าก็คงจะพ้นจากทุกข์นี้แล้ว ข้าก็ไม่อยากจะทำหรอก อย่างนี้แต่ข้าก็มีวิบากกรรมเหมือนกัน มันอดทนหน่อย อีกนิดหนึ่งไอ้นิดหนึ่งนี่คืออีกไม่กี่พันปีอะไรเงี้ย อีกไม่กี่หมื่นปี นี่แหละจ้ะเพราะฉะนั้น เมื่อวันหยุดตรงนี้ถ้าเราทำบุญแล้วอุทิศไปให้ หมู่ญาติที่ละโลกไปแล้ว เผื่อบางท่านพลัดมาอยู่ที่ตรงนี้เนี่ย จะได้รับบุญตอนนี้แหละ บุญก็จะแวบไป ก็จะทำให้ช่วงแห่งการลงโทษได้รับลดหย่อนลงมา ก็จะอยู่ในยมโลกได้ ลดลงมา ดังนั้นวันพระใหญ่นี่ราตรีนี้งดงามเหลือเกินย้ายมันผ่านไป เมื่อบนท้องฟ้าสว่างด้วยจันทร์วันเพ็ญในท้องเราก็ต้องสว่างด้วย ดวงธรรมภายในนะจ๊ะ